ทักทายยามแลงจ้าอันนี้คือบรรยากาศณถ้ำนาคาเด้อจ้าช่วงเช้านะจ๊ะ คนยังมาเยอะมากนะจ๊ะฝนไม่ตกนะจ๊ะวันนี้นะบรรยากาศโคตรดีเลยจ้าบรรยากาศแบบว่าณถ้ำนาคานะจ๊ะเข้ามารับชมและติดตามกันหลายๆเด้อจ้าอันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้าเด้อจ้า ทางเดินขึ้นถ้ำนาคานะจ๊ะมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทางโล่งๆแบบนี้จะเป็นที่วัดด้วยนะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวผู้จัดด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ อันนี้บรรยากาศมันจะเงียบๆหน่อยนะจ๊ะช่วงเช้าจ้ะเพราะว่าคนเริ่มมาสายๆจ้ะเพราะว่าหลังจากแบบว่าฝนตกหนักนะจ๊ะหลายวันเนาะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะจ๊ะฝากทุกคนติดตามและมาเที่ยวกันหลายๆเด้อจ้าบรรยากาศน่าเดินขึ้นถ้ำมากเลยจ้ะหน้าถ้ำนาคาจ้ะช่วงเช้านะจ๊ะอันนี้บรรยากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจ๊ะเมฆหมอกแบบว่าเป็นจงเป็นใจในการเดินขึ้นเขาจ้า